มาเด้อพี่น้องกิน เนื้อย่างอีกแล้วมื้อนี้
ย่าง
เยี่ยมน้องกินเนื้อย่างอีกแล้วก็ย่างดอกต้มเอามันบ่ทันใจ
ยังบ่ทันต้ม กินบ่ทัน
<laughs> ที่ดูต้มเอา เนื้อย่าง
มาเด้อสองคน
คนสองคน3 โล <laughs> เนื้อย่าง ฟังบรรยากาศเสียงกิริดที่ปมห้อง <laughs> เสียงกบเกียงเขียด ฉลองบ้านกาแล้วแล้ว
<laughs> ฉลองวันกลางมื้อนี้
<laughs> ฉลองบ้านกามื้อนี้ เมื่อวานฉลองวันเกิดมื้อนี้ฉลองบ้านกา
ชิวเนาะฟังเสียงกบเสียงเขียดเนาะ
ลมทอ พอดีเลยพัดลมเป่ากาก็เก่า
อ่ะ
ทาน บรรยากาศ ทงไฮ่ทงหน้าบ้านนอกบ้านนา